กระทรวงอุตสาหกรรมก็ร่วมมือกับจังหวัดคาวาซากิของญี่ปุ่นนะครับในการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีให้กับผู้ประกอบการ SME เพื่อให้การแข่งขันในระดับต่างประเทศ นายปราโมทวิทยาสุขผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอุตสาหกรรมลงนามความร่วมมือกับนายโนริฮิโกะฟุกุดะนายกเทศมนตรีเมืองคาวาซากิประเทศญี่ปุ่นในโครงการพัฒนาอุตสาหกรรม SME โดยมีกรอบความร่วมมือในการขยายธุรกิจการเชื่อมโยงคลัสเตอร์อุตสาหกรรมและการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนโดยผู้ประกอบการไทยจะได้รับการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนากิจการให้มีความพร้อมรองรับการแข่งขันหลังจากการเปิดเสรีอาเซียน สำหรับเมืองคาวาซากินะครับมีความสำคัญทางด้านอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เหล็กและเคมีภัณฑ์ปัจจุบันมีผู้ประกอบการจากเมืองนี้เข้ามาลงทุนในไทยแล้วกว่า 20 บริษัทและทำให้ไทยส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เหล็กและเคมีภัณฑ์ไปในประเทศอาเซียนเป็น1ใน 10 อันดับแรกของการส่งออก และวันนี้ผู้ประกอบการจากเมืองคาวาซากิยังได้มีการลงนามร่วมกับผู้ประกอบการไทยศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดทำโครงการรถไฟฟ้าประหยัดพลังงาน Compact EV ซึ่งหากสำเร็จจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยอีกด้วย